เบี้ยวแล้ว
หืม
เบี้ยวแล้ว
อะไรเบี้ยวคะ
ขนตาเบี้ยวแล้ว
อะไรเบี้ยวคะ ขนตาเบี้ยวแล้วเหรอ
ขนตาจะหลุดออกมาแล้ว
หลุดแล้ว มีแฟนแล้วเหรอ
ครับ แต่ยังจีบไม่ติดหรอก
เด็กสาวแบบไหนกันถึงได้จีบยากขนาดนี้
แม่ครับที่จริงแล้ว แม่ไปตรวจสอบพื้นเพของเธอมาอย่างชัดเจนแล้ว อย่ามาหลอกถามผมเลย
แม่ดีใจที่แกจะมีคู่ครอง แต่ว่า คุณกู้คนนี้ตั้งแต่ลักษณะท่าทางไปจนถึงพื้นเพครอบครัวแม่ไม่คิดว่าจะเหมาะสมกับแกทั้งสิ้น แม่คิดว่าลีมาน น่าจะเหมาะสมกับแกที่สุดถึงยังไงพวกแกสองคนก็ทำงานด้วยกันมานานขนาดนั้นแล้วต่างคนต่างก็รู้จักกันดี
เรารู้จักกันมากไปสนิทกันมากเกินไปก็เลย ไม่มีความสัมพันธ์แบบนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ดีที่สุดก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ไม่งั้นแม่จะสูญเสียคนมีความสามารถไป
ชอบความสดใหม่งั้นเหรอ แล้วตอนนั้นลูกสาวเจ้าท่าออสเตรเลียตามจีบแกขนาดนั้นแกก็ไม่ได้สนใจไม่ใช่เหรอ
แม่ครับผู้หญิงคนนั้นน่ะ อายุน้อยเกินไป ท่าทางก็ดื้อรั้นผมควบคุมเธอไม่ได้หรอก
แต่คุณกู้คนนี้อายุก็ไม่มากเลยนะ
ใช่ครับเธอไม่รังเกียจที่ลูกแม่อายุขนาดนี้แค่นี้ผมก็ดีใจจะแย่แล้ว
งั้นก็พอดีเลยหุ้นส่วนที่ออสเตรเลียของพวกเราลูกสาวประธานเจียงอายุพอๆกับแกเลย
เธอเป็นผู้หญิงแกร่ง แข็งแกร่งเกินไปมันจะทำให้เราสองคน ทะเลาะกันได้
แม่ได้ยินว่าคุณกู้ก็ดื้อรั้นมากเหมือนกัน
<laughs> ครับ เธอถึงเข้ากับผมได้นิสัยผมจัดการได้ยากเราจึงเข้ากันได้ อย่างสมบูรณ์
ถ้าหากว่า แกสนใจคุณกู้ มากขนาดนี้ ถ้างั้นก็จัดหาเวลาให้ฉันได้รู้จักสักหน่อย
ไม่นะแม่ คือผม จริงเหรอ
อะไรนะคะ แม่คุณต้องการเจอฉัน เร็วขนาดนี้ก็ได้เจอครอบครัวแล้ว มีสิทธิ์อะไรคะ ฐานะฉันคืออะไร ฉันไปเจอแม่คุณด้วยฐานะอะไรคะ ฉันไม่ไป
ก็แค่ไปเจอหน้ากันนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ อย่าคิดมากสิ
เออ
<laughs>
เจอกันเฉยๆขอโทษนะคะฉันไม่เคยไปพบใครเรื่อยเปื่อย
นี่ไม่เรื่อยเปื่อยนะ จริงจังนะเนี่ย ไปเจอเธอ ขอร้องละ
ขอคิดก่อนแล้วกันนะ
ได้เลย เออ ตอนนี้ฉันอยู่หน้าสตูดิโอเฉียนอันเกาติ้งเธออยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เห็นเธอเลยอ่ะ
ฉันอยู่นี่ค่ะ
เออ ฮะ เออเออ เออ โอ้โห
ไม่เจอกัน3 วัน คิดว่าฉันโดดเด่นไม่เหมือนใครหรือเปล่าคะ เดี๋ยวทำไมเหรอคะ
เธอแต่งตัวแบบนี้
ไม่สวยเหรอเป็นเพราะว่าดูเป็นผู้ใหญ่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ คือ ฉันแต่งตัวมาผิดอ่ะ
อืม <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ สวยไหม
เออเอออืม เออไปเถอะ
ไปค่ะ
เยอะระวัง
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ
ช้าๆหน่อย ว้าว จุ้ยเกือบไป อืม อืม
คุณกู้ ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่คุณน้าคะฉันอายุ21 ปีแล้วค่ะเพิ่งครบปีเต็มราศีพิจิกค่ะ ลู่จิ้นของพวกเรา ก็ราศีพิจิกเหมือนกัน ปีนี้ครบรอบปีเกิด36 ปี คุณกู้อายุยังไม่มาก แต่งตัวดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าฉันดูแก่มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ทำไมถึงได้เลือกอาชีพเชฟนี้เหรอคะ คุณน้าคะ เหตุผลคืออย่างนี้ค่ะ เพราะว่าที่บ้านฉันเป็นครอบครัวร้านอาหาร ตระกูลเรา3 ชั่วอายุคนล้วนแต่เป็นเชฟกันทุกคนฉันได้ยินคุณปู่พูดว่าบรรพบุรุษรุ่นแรกๆของพวกเราก็เคยอยู่ในห้องเครื่องราชสำนักมาก่อน ได้รับการอบรมสั่งสอนเช่นนี้มาตั้งแต่เด็ก ได้เห็นและได้ยินประจำก็เลยค่อยๆมาสนใจการทำอาหารอย่างจริงจัง แล้วก็มาทำอาชีพนี้ค่ะ อ๋ออีกอย่าง ก่อนหน้านี้ ฉันเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ในหนังสือเขียนว่าบนโลกนี้มีเพียง3 สิ่ง ที่สามารถ ข้ามผ่านเวลาช่องว่างภาษา เข้าถึงช่องว่างของมนุษย์ได้พูดคุยกันได้อย่างไม่มีอุปสรรค3 สิ่งไหนเหรอคะ ดนตรี อาหารอร่อยความรัก ฉันไม่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีอะไรอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นฉันจึงเลือกอาหาร เพราะฉันอยากทำอาหารให้คนที่ฉันรักไปตลอดชีวิตนะคะ
เออ อุ้ย เออ <coughs> อืม อืม
เจ็บคอเหรอคะ อืม
เบี้ยวแล้ว
หืม
เบี้ยวแล้ว
อะไรเบี้ยวคะ
ขนตาเบี้ยวแล้ว
อะไรเบี้ยวคะ ขนตาเบี้ยวแล้วเหรอ
ขนตาจะหลุดออกมาแล้ว
หลุดแล้ว
อีกข้างนึง
เฮ้ย ทำไมไม่รีบพูดล่ะ เรียบร้อยหรือยังอ่ะ อ๋อ ลูกแม่ ลูกจะให้แม่ คุยกับคุณกู้ตามลำพังหน่อยได้ไหม
เออคือเออ
คุยเรื่องระวังผู้หญิงนิดนิดหน่อยหน่อย
ฮะ อ๋อเรื่องระหว่างผู้หญิงเหรอฮะ <chuckles> ยังเบี้ยวอยู่เลย เดี๋ยวผมไปเอาของว่างมาให้นะครับ
คุณกู้ คุณต้องการเงินใช่หรือเปล่าฮะ คุณนาคะ ฉันไม่รู้ว่า คุณพูดแบบนี้กับผู้หญิงมากี่คนแล้ว ฉันเองก็ไม่รู้ว่าพวกเธอตอบคุณยังไง แต่คำตอบของฉันคือ ใช่ค่ะ ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการเงินเพราะว่าคุณปู่ของฉันอายุมากแล้วฉันอยากให้เขาเริ่มมีความสุขไวๆฉันต้องการเงินเพราะว่าค่าเช่าห้องของฉันเดือนหน้าก็จะขึ้นราคาแล้วฉันจำเป็นต้องหาเงินให้มากกว่านี้ถึงจะจ่ายค่าเช่าห้องได้ แต่เงินเหล่านี้ที่ฉันต้องการ ที่พูดมาก่อนหน้านี้ล้วนแต่เป็นเงินที่ฉันหามาเอง
ห้ามมองห้ามขยับห้ามโวยวาย
อ๋อ ขอโทษนะคะ
ออกไปเถอะตรงนี้ไม่ต้องการเธอ
อืมค่ะ
เงินที่ฉันให้เธอเป็นเงินที่ทั้งชีวิตนี้เธอก็หามาไม่ได้พูดเถอะ เธอต้องการเงินเท่าไหร่ถึงจะไปจากลูกชายฉันได้
เจอหน้าก็อย่าเพิ่งรีบ เธอสามารถยิ้มแย้มและพูดว่าขอโทษนะคะ วันนี้ฉันไม่ค่อยสบายไว้คุยกันครั้งหน้าได้ไหมคะ แล้วก็หมุนตัวจากไปอย่างสง่างาม
ขอโทษนะคะคุณน้า วันนี้ฉันเหนื่อยนิดหน่อยพวกเราไว้คุยกันทีหลังนะคะ